ผมไม่เคยหมดรักครับ แล้วก็ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ด่าผมมาเถอะครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้นะคะก็กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนขึ้นมาทันทีค่ะหลังจากพระเอกหนุ่มสุดติสต์อย่างแน็กชาลีออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจเรื่องเลิกกับแฟนสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ซึ่งหลายคนฟังแล้วก็ไม่โอเคอย่างแรงเลยทีเดียวนะคะกับคำพูดของแน็กชาลีที่บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายทิ้งสาเหตุที่เลิกน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเบื่อผมทำให้คนมองว่าเหมือนโยนความผิดให้ฝ่ายหญิงแถมยังบอกว่าถ้าย้อนเวลาได้จะไม่รับโทรศัพท์ไม่แกล้งไปทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองซึ่งดูเหมือนไม่รักษาน้ำใจกันเลยค่ะก่อนที่ต่อมานะคะแน็กชาลีค่ะจะออกมาเปิดใจอีกครั้งว่าการให้สัมภาษณ์เรื่องความรักที่ผ่านมาทำให้ตนเนี่ยดูเป็นคนชั่วดีทุกคนด่ามาได้เลยไม่ต้องห่วงตนไม่ฟ้องใครแน่นอนการให้สติในวันที่ตนเนี่ยหลุดสติออกไปเป็นสิ่งที่ดีมากที่มีคนเตือนเราพูดอะไรไม่ดีก็ต้องยอมรับก็ขอโทษแล้วกันถ้าพูดอะไรที่ไม่พอใจหลายคนวันนั้นไม่ใช่ไม่มีสติคือบางอย่างเนี่ยไม่อยากพูดพยายามนิ่งแต่ตนไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือเลยรู้สึกว่าอย่าปล่อยอะไรให้ค้างคารักก็คือรักวันไหนจบก็ต้องบอกว่าจบแต่การพูดตรงๆของตนอาจดูเลวก็ด่ามาได้เต็มที่ทั้งนี้นะคะในช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์นะคะแน็กชาลีได้เผยว่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่าผมเนี่ยเพิ่งคบเพิ่งเปิดตัวแต่จริงๆเราอยู่แบบนี้มานานจนมันเกินจะทำนู่นทำนี่แล้วเลยอยากทำอะไรให้มันดูเป็นธรรมชาติเมื่อถูกถามย้ำว่าคบกันตั้งแต่ก่อนโยนโบลิ่งใช่ไหมแน็กชาลีนะคะก็บอกว่าก่อนนานมากจริงๆถ้าใครรู้มันก็อีกแค่ห้าเดือนมันก็จะครบสามปีแล้วถึงมันจะมีช่วงที่เราเนี่ยห่างกันบ้างทำอะไรส่วนตัวกันบ้างก็เป็นความสุขที่ไม่ได้สั้นมันอยู่กันนานแล้วถามว่ามีการปรับตัวระหว่างสามปีไหมคืออีกห้าเดือนเนี่ยมันจะถึงสามปีแต่ว่าช่วงหลังที่เรากลับมาจริงจังผมเนี่ยโคตรจริงจังเลยผมบอกเลยว่าผมจริงใจมากทุกเรื่องทุกอย่างผมบอกเลยว่าผมจริงใจแล้วก็ตั้งใจมากหลายอย่างเลยที่เรามีการคุยกันและเราเนี่ยก็อยากทำให้เขามีความสุขผมพยายามปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายแต่ในเมื่อต้องเป็นแบบนี้ในทางเลือกของแต่ละคนก็ขอให้ทำงานกันเราต่างคนต่างก็ทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดก็เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วเอาจริงๆเนี่ยผมโคตรอายเลยนะแต่ก่อนเนี่ยผมไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลยนะครับอาจจะมองเป็นเรื่องตลกเรื่องไร้สาระคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล่นๆแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งนี้มันเกิดกับคนที่ไม่เคยคิดจะแต่งงานได้ตลอดเลยนะคำถามผมอาจจะดูตลกเล่นๆไร้สาระนะแต่จริงๆแล้วผมมีความคิดนั้นเหมือนกันนะพอเรากลับมาจริงจังตั้งใจทำทุกอย่างเขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล่นๆก็ได้ใครอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็ได้ไม่เป็นไรแต่พอผมอายุสามสิบมันก็เป็นไปตามอายุที่คนพูดจริงๆนะไอตอนนั้นอาจจะยังไม่คิดแต่พอถึงเวลาจริงก็มีโมเมนต์นั้นเหมือนกัน ขณะที่ทางด้านโฟกัสจิรกุลนะคะเพื่อนซีของแน็กชาลีค่ะก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกนะคะหลังเพื่อนรักเนี่ยกลับมาโสดก็คอยอยู่ข้างๆตลอดนะคะพร้อมยังบอกอีกว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนที่จริงจังกับความรักมากๆเลยล่ะค่ะโดยโฟกัสนะคะได้เผยว่าแนทเป็นคนที่จริงจังเรื่องความรักช่วงที่มีแฟนก็หายไปเลยเข้าใจไหมแนทตอนนี้ต้องกลับมาขอโทษกันสุดท้ายคนที่อยู่ข้างๆก็คือเพื่อนคนนี้เราก็คุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะส่วนใหญ่ไม่ให้กำลังใจนะซ้ำเติมมากกว่าเพราะให้กำลังใจเขาก็จะไม่ค่อยชอบยังมากก็ชวนกันกินข้าวแนทก็ทานน้อยลงหน้าตอบก็เลยชวนกันไปหาของกินชวนที่บ้านไปด้วยตอนนี้ก็ทำงานด้วยกันเยอะขึ้นแนทคงเหงาแหละอีกอย่างเรามีผู้จัดการคนเดียวกันด้วยค่ะ ก่อนที่ล่าสุดนะคะจะมีการเผยแพร่คลิปขณะที่แน็กชาลีค่ะไลฟ์สดกลางดึกในช่วงตีสามนะคะซึ่งเท่าที่สังเกตนะคะแน็กชาลีค่ะมีนัยตาที่เศร้านะคะและยังพูดออกมาอีกว่าผมไม่เคยหมดรักครับ
ได้ TikTok ได้เพื่อนๆมา <laughs> จริงๆก็ตีสามนะเพื่อนๆก็ไม่นอนกัน จริงๆผมก็แบบ จริงๆมันต้องหลับหลับแล้วแต่มันแบบหลับไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะผมอาจจะไลฟ์สักพักหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวไปนอนนะ <laughs> อยากให้คิดก่อนพูดกติกาความรักเมื่อหมดรัก ผมไม่เคยหมดรักครับ แล้วก็ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ด่าผมมาเถอะครับ ดีใจมากๆครับ วันนี้ผม จะได้อยู่แบบ ที่ผม ต้องอยู่ <laughs> เวลาผมพูดจาไม่ดีอะไรไปนะก็ก็เตือนผมมา ผมก็รับฟังแหละจริงๆผมก็รับฟังแต่ว่า มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมแบบ ได้แบบนี้นะ ตาแดงนี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งสงสารไม่ใช่ต้องเรื่องอะไรเลยนะครับผมมันเป็นเรื่องปกติมาก ผมสงสารทุกคนมากกว่าที่แบบ อะไรนะไม่มาหลับไม่มานอนเพราะเราอ่ะมันไม่ใช่ เรื่องที่พวกคุณต้องมาแบบ อย่างนี้เลย อืม
เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะเราต้องติดตามกันต่อไปก็หวังว่าแฟนคลับของทั้งสองฝั่งนะคะจะใจเย็นๆนะคะหยุดโจมตีแล้วหันมาให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะเชื่อว่าทั้งคู่ก็คงเสียใจไม่แพ้กันอย่างแน่นอนถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ